อันนี้เขาเอิ้นน่องลายบ่บ่าวเอ็ด
ของลายหน่อย
น่องลายเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดอีหยังกินนั่นมื้อนี่แปลกที่สุด
ไป เจ้าฮ้อนเจ้าฮ้อน
เจียวฮ้อน เจ้าสิมาเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินข้าเขียงเจ้าบ่ได้ดิบ่าวเอ็ดเจ้าเฮ็ดได้อีหลีบ่นี่
แล้วก็ต้มหม้อกันแล้วเนาะ
ว่า อืม นี่เตาแก๊สนี่หม้อติดกันพี่น้องผม คุณพ่อบอกว่าตามสำบายว่าซั่นโอ้ จะวางแผนไว้แล้วดินี่ เนื้องามๆพี่น้องผมเนื้องามๆเนื้องามๆเนาะพี่น้องเนาะอืมเดี๋ยวเฮาสิ
<laughs> โอ้ยจะไม่ได้ตัดยาว
อืม เดี๋ยวเฮาสิลวกน่องลายเดี๋ยวเฮาสิลวกน่องลายกินแซ่บแซ่บพี่น้องผม
ไม่ได้ตัดยาว
อืม อืม
มีแนวใส่บ่มีแนวใส่บ่นี่
อืม ฮะ
เอาจานมาใส่
อืม
นี่
ครับ เป็นเจียวสูตรเด็ดบ่าวเอ็ดขอหลายบ่าวมีเอามาให้หลาย เดี๋ยวสิใส่น้องพรเข้าไปแล้วจะรู้เรื่องพี่น้อง บ่ฮู้เก่าใหม่บ่ฮู้ แต่ว่าสิ่งที่ฮู้คือจัดแบบนี้พี่น้อง
มันบ่เอาใหม่กิน
สิ่งที่ฮู้คือจัดแบบนี้
นี่มันเนื้อตู้นี่
จัดบ่ ไม่
ไหนก่อนเหรอวะ
บ่สน อืม อืม ผมเลยก็แห้มปลาหลายบ่ พอดีพอดี อืมมันจะมันจะเย็นจังหน่อย
อืมเย็นกันตัวนี้มันเนื้อตู้
อืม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 จักอยู่ เดี๋ยวสิจูไว้เบิดเลยพี่น้อง จูแล้วเขาสิลวกแบบ ลวกขาไล่กินแซ่บๆกรอบๆกับแก้วเทพๆของบ่าวมีอืม หั่นลงไปบ่าวเอ็ด โอ้ยกับเจ้าก็เบิ่งความข้นแน่นี่
เจ้าหัวน้ำต้องกระสวยหลาย
อืม ลงฟาดลงไป อืม เอาขมซ้ำใดเย็นเอาเด้าย่างพุ่นก็ได้ตัวพี่น้อง
วานบ่มีมาบ่ไปวานนี่
เป็นยัง
วีแท้ไปวานนี่พก
บ้าอยู่ไสนะสมัย
บ่แล้วนี่ดิ มันคิดเพิ่นบอกว่า
อ๋อเออเจ้าเสียบ่ก็เฮ็ดคลิปเกือบสองโมงข่อยข่อยว่าสิไปข่อยบ่ว่างเลยไปเลยไหม ครับ นักเลง ครับผม เป็นตาย่านพี่น้องอืม
เอา
เบิ่งพี่น้องผม
ไปลวกเอาข้างน้ำดิล่ะ
อืม เอาคุณเมียเอาออกไม่ข้างเข้า อืม อืม
ข้างน้ำข้างน้ำ
อ่า สร้อยจำจักบาทแนว
นี่
เออ นี่ มันต้องสดจากก้อนก้อนเป่งเป่งพี่น้องผม
ตอนใหญ่ๆเลย
อืม เออเอา เจ้าของเคียงจัดก่อนให้ให้เปิดให้เปิด ให้เปิดตุ้ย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 
เออคมดีคมดี
นั่น เสียวซ้ำได้อีก ขอย้อนนำเนี่ยขอย้อนนำเนี่ย
คมคม
คอยบอกแล้วว่าแก้วแก้วมันเทพ
เออจังซี่เสีย
อืมแม่นบ่ เฮ้ยเพิ่นย่องแก้วว่ามีแล้ว มันเดายางนี่นี่บ้าเอ็บ โอ้ย ยางเดากันแนวนี่พี่น้องผม
ไอ้บ่แม่ไอ้บ่
เอา
เออ
ร้อยหนึ่ง
เออ
อืมแม่ซื้อจีนไปลาบเหรอครับ
เอออันเอาไปตากแห้งก็เอาเลย
อืมเอาทางแหงเอาแล้วอืมบาทสิซื้อไปลาบบาทนี่ มีหมูจุไป ลุงลุงสวัสดีครับ มาจุก่อนลุง
นะครับเป็น ลูกนั่นลูกนี่ละนะครับที่เขาตกแต่งนะครับพี่น้องบ้านเราก็นำดอกมุกดอกไม้ไป ประดับ
อืม ตอนยาวๆ ตอนยาวๆเจอแนวนี้ มันต้องจัดย้อนลงไปพี่น้องผม
นะครับเพื่อหน้าคาบ้านกันนะครับเขาจะนำพระพุทธรูป นะครับขึ้นส่วนข้างบน นะครับผมก็ได้คุยกับทางห้องแล้วนะครับเป็นบางส่วน
สดกว่านี้ผมมีอีกแล้ว เต้นบ่เต้นเดี๋ยวบ้ามีสิทดสอบให้เบิ่ง
นะครับ นะครับก็คงจะมาพบมาพอพี่น้องนะครับ
ห้วนน่ะเบิ่งความเต้นของมันพี่น้องสิแต่ละอย่าง
นะครับ เริ่มจะละ นะครับของมือออกพรรษา นะครับสำหรับเขาจะรวบรวม
เกลือยังปรุงแล้วเบิดแล้วค่ะ
อืม
นี่แหละนะครับพี่น้องที่เขาบอก
สีย้อนสีย้อนเพิ่นสีย้อนพี่น้อง อืม
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เพิ่นสีย้อน
การขึ้นทะเบียนนะครับ
จุไปกวนห้อง
นะครับจุปวดเข้า
จุไปกวนพี่น้องผม
ในปีพศหกเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบแปดพี่น้อง พี่น้อง
บานนี้ เนื้อส่วนนี้มีความเหนียว เหนียวนุ่มกรุบกรับกรุบกรับพี่น้องผม โดยรวมแล้วแก้ว มาคุณนาย มื้อนี้เลขออกพี่น้อง
สามศูนย์บ่
นะ ถามว่ามาเลขศูนย์กับเลขสามบ่ว่าเชียนในบ้ามีเล่มีเสบ้ามีบ้ามีก็สงสัยว่าเอ๊ะย้อนอีหยังวะท่าน แปลกใจมากๆเลย
ตัวนี้นะครับสำหรับผู้ที่ ที่เราจะออก
คันแท้คันแท้ ตับเหลี่ยม
นะครับ ตอนนี้เร่งเขาแล้วนะครับพี่น้อง เร่งเขานะครับเป็นผู้เป็นแม่นะครับในการขึ้นทะเบียนต่างๆนี่ ถามว่าเป็นทะเบียนนั้น ทะเบียนเขา ที่เขาต้องขึ้นทุกปี นะครับเราต้องขึ้นทุกปี นะครับ
โอ้ยคุณแม่
นะครับสำหรับยางพารานี่
บ่หล่นบ่ ห่วย
เอา
ซ้ำไหนสันสิหัวว่ะ
มันต้องลวกยกขึ้นคนนี้ เอามีเลือด แข็ง
นี่ละพอดีละมันแดงๆพ่อพ่อหันบอกแล้วนะ
เออ
เอาละบ่นี่
ปิดแก๊ส ปิดแก๊สก่อน
ปิดเลยบ่
ปิดก่อนแม่ไม่ปืนยิงอยู่
เอา ปิดแก๊สพี่น้องผมบักเอ็ดว่าเอาของสี่เลยบ้าน
ว่านี่นะครับเรื่องต่อมานะครับเกี่ยวกับทาง อ่าโครงการนะครับของป่าไม้ โครงการของคสชนะครับ ซึ่งนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าออกรู้แล้วนะครับพี่น้อง ทางป่าไม้
เก้าบาทแม่ซิมเลยพี่ฮ้อนๆอยู่
ตกลงนะครับเป็นโครงการนะครับที่ สำรวจ
สวยพี่น้องผม
ว่าเป็น อ่าว่าผลไม้นะครับก็คือเป็นมะม่วง
แม่นแม่
บักนาว
สิไปเอากบอยู่แล้วเขาแรงกบน้อยนะ
บักข้าวแบบนี้นะครับพี่น้อง อ่าพืชผักนะครับที่ อ่าผลไม้รากไม้นะครับไม้ที่
เดี๋ยวพี่น้องผมเดี๋ยวขอลองก่อนเลยว่ะ
ผลได้
แล้วว่ามันแซ่บคันแบบนี้ ขาไล่ว่าสั่นพี่น้องขาไล่ลวกใหม่ๆ
นะครับสถานที่ นะครับแต่ละหม่องละบ่อนกันนี่ บอกง่ายๆก็ ส่งเสริมแหละนะครับพี่น้อง ส่งเสริมนะครับให้พี่น้องปลูก พออยากพอกินนะครับ
ขอลองมัน ครับครับข้าวแรงข้าวแรงแม่
พอเพียงกัน นะครับ วันนี้พี่น้องกลับมารับรู้รับทราบนโยบายนะครับของทางป่าไม้แล้วเนาะนะครับหลายผู้หลายคนนะครับก็ถือว่าเป็นรอบสุดท้าย
โคตรเด็ด อืม
นะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ แต่ว่าเป็นเฉพาะหมู่บ้านชุมชนเฮา นะครับต่างๆเนี่ยนะครับ นะครับไปช่วงไปมา
ต้องให้เวลาเพิ่นไอ้นี่ก่อนมันขายก่อนเพิ่นว่า
ไปช่วงไปมากัน
อืมครับคุณแม่มันขายก่อนพี่น้องผมจุ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าใบ
อืม อืม
นะครับ ส่วนนี้ก็คือ
ครับผมอืม
เกี่ยวกับทาง อ่าเรื่องของที่รวมกัน วันนี้นะครับจะทำการฌาปนกิจศพนะครับทางวัดบ้านจำได้เขา นะครับกับเราพี่น้อง
เอา
นะครับจากสนิท
ขายดีแต่เขียงซีนนี่ละพี่น้องอืม
ไปรวม
ลูกค้ามากหนาหลายตา
รวม ส่งสการกัน
อืม
นะครับ
อืม
เป็นกระบวนการก็คงจะเที่ยงเศษนะครับ คงจะเคลื่อนย้าย นะครับ งานศพและพี่น้องเจ้านี้นะครับขอลาจากพี่น้องไป
อืม จัดไปพี่น้องผม
นะครับสุขสบายนะครับตรงนี้กับพี่กับน้อง
จัดไปพี่น้องผม อ่ะ
นะครับสู้ขู่สู้คน
อืม
เออสิได้ไหม
นะครับสวัสดีครับ
อืมแม่นบ่
ไว้ในไว้ในนั่นมันเลยอืม
ดีบ่แนวนี่ โอ้ยถือใจเพิ่นพี่น้อง ถือใจเพิ่นยิ้มเปื่อยๆเบิดกว้างแท้เขาคันแนวนี่ เอาไป นะ อ่ะ
กิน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 
นั่นละให้เจ้าจุก่อนให้เจ้าจุเลย อืม อืมอ่ะ
ไปสมมาไหม
อ่ะมาเจ๊ เอา ข้าวเหนียวเนี่ยว่าเป็นหยัง กินได้ เอา บ้าเวียดจัด
เนี่ยแข็งมันแข็งแบบ
แม่นบ่
มันต้องนุ่ม
มันก็กรอบเด้ล่ะ
แต่ว่าเสียบยุ่นนัวยาดอกพวกนี้
เออ อืมให้เจ้าของเขียงลองมาก่อน
อืมพออย่างพออยู่
พอดี อืมอ่ะเฮากินน้ำก้นพี่น้องคันเจ้าของเขียงว่าพอดีเฮากินน้ำก้นเลย อืม
แดงดีสดดีจ้ารับประกัน
อู้
นุ่ม
เป็นเป่งๆเลยว่ะ
นุ่มดีเลย
บ่นุ่มบ่ เท็กเจอร์บ้าเอ็ดว่านุ่ม นุ่มบ่นุ่มบ่ฮู้
เออ
โคตรหอมเลย
กินซุปแม่กินดิบหลายคน แม่ในลาบอกแม่
ลาบค่ะ
เอาลาไปไหน
ลาบกินแซ่บๆขาย
นะครับจุเบิ้ง
เอาตัวเนื้อแล้วแม่
อืม
ไม่เตรียมแซ่บให้
อ่าปลาง่ายๆกว้างๆนี่แหละ
อาปากกว้างๆยังไงมาละวัน
ครับ
ไอ้ยี่บ่เรียน
เว้นวันไหนเงา
เป็นวันพระ
หัวมือวันผ่าของมีเนื้อ
มีเลย
มันต้องทับตรงนี้ไป
ตอนเป่งๆใหญ่ๆพี่น้องผมเพิ่นให้อ้ากว้างๆ
ไอ้คุณกว้าง
ด้วยแก้วขึ้นมากว้างทำได
เอามันสุดเลย
โอ้แม่กินแม่หนองลายเนี่ย
เออมันเป็นจะเสียงจะหันกว้างกว้าง
อืม อืม
หนองลายมันเสียบไปหนองลายแม่
จังไรก็เฮ็ดดอกคนเป็น
ซุปกินซุปแม่
ผู้เฒ่า
กินซุปแม่กินดิบหลาย
กว้างและบ่ฟันปลอมรุดเองเนี่ย
โอ้หัวใจข้างหลังมันมีผู้ใดซื้อไปก่อนเลยเนาะ ขายจริงๆเลย
ฟันรุดอีก
โลละสองร้อยแม่
ว้าว
บางทีเขาขายสองร้อย ขายโลละสองร้อย มาก็มีมาหัวใจไข่หลังก็มีหัวใจก็มี
อืม
ไปออมกินเนี่ยโลละสองร้อย อันนี้เนื้อลาบ
รับไปลาบจักหน่อย
ร้อยหนึ่งใช่ไหม
อืม
เนื้อนุ่มๆเลยคุณนี่ เอาเครื่องในบ่แม่ เอาตัวนี้บ่
เครื่องในกับก็มีแต่เป็นตับ
มันมีสมิง
แต่เนื้อ
ตัวเนื้อเนาะ เอา เนื้อร้อยหนึ่งก็ได้หลายเลย แม่เอาผักมาผักตรงนี้เลย ผักละสิบบาทแต่พอใหญ่ใหญ่
นี่อยู่ล่ะครับ
มันคือโอ้สิบบาทไหม
ไปห้าง
บ่ หนึ่งร้อยบาทครับ
คุณพ่อมาว่างไป
มามามาเลยมาเลย
ว่าทำเงินกัน
คุณพ่อทำเงินก่อน
เออใจเย็นๆลูก งานเขาหลายบีบขอบคุณทรงเขามือเกิน
โอ้เขาไม่ได้ทรายบ่นี่
จัก
ไม่ได้ทรายเขาเลยนี่
เหนียวกว่า
นี่อยู่ข้างทางเอา
เท่บึ้มบ่
อืม
เหนียวทางข้างว่าซั่น จังหวะ เพิ่นฟ้าวติ
ขวดขวดเลยล่ะ
เพิ่นฟ้าว
กินมาตอนนี้เด้อ
เอา เอามึงเนี่ยร่องมึงแก้ว
ซุปนี่เนื้อเสียบ
อยู่นั่นนั่นนั่นนี่เนี่ยสิ้นจับ
แถวว่าไง
แก้วบ่ให้โอ้ยคำเป่ง
เจ้าบาทนะ ขวดแล้วไปแล้วซุกเสียมได้กินได้แล้วแม่กับเขา
คำใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ
อืมแม่มีคือเฮ็ดแจ่วแซ่บจ้ะ
นั่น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 
แซ่บคัก
ย่องอีกแล้ว
แท้ ไม่หยังมากินเป็นตาแซ่บ ๆนี่คน
เบาหน่อย
นะ เยอะไหมแซ่บแซ่บ แซ่บ
อืม
ไอ้น่ากินข้าวเด้อนี่
นะครับผม น้ำกันนะครับนี่ตลาดเรืออยากผู้ใดใดหีบมาพี่น้องผม มากินข้าวน้ำกันอืม อืม อืมได้
ส่วนมากมันคือ
อืม เอาไป อืม
สิบบาทป่ะนี่
สิบบาทครับสิบบาท
อืม
ซื้อเนื้อซื้อตัวผัก
อืม อืมมาเจ๊
ซื้อเนื้อกับซื้อได้ตัวผัก
อืม ก้อยกุ้ง
ไปกลุ่มที่เสียเยนี่
หากุ้งตัว
ยัง
เงินตัวนี้
บ้านอยู่บ้านพอได้กินอยู่ได้กุ้ง
เพิ่นหยังบ่เป็นเงิน
รับ
บ่ได้มีการบ่
แจ่วมันแซ่บมื้อนี้
รับพี่น้อง
บ่ได้มีการ
ทานยัง โอ้ยอยู่เขาเสมออย่าว่าจะมือเสียเป็นมือ
มาครับ อืมอ่ะ
เอาแต่ผมผม
อ่ะจูตับ
ผู้ใดสั่น
โอ้มันมีคนสั่นประจำอยู่ร้านคอยนี่แหละสั่น
อืม อืม
สิไปสั่นบ่แข่งบ่แข่ง
จูตับแซ่บแซ่บ เอาคำใหญ่ๆ โอ้โหดิบสุก ขาลงขาลายกว้างเข่าบีเพีย
มา มาชิมมาชิมดอกไม้
จัดไปพี่น้องผม
มาเห็นเหรอ
เสียบอยู่
บ่สนใจครับ
หืม
เดี๋ยวดีๆยำๆจังหน่อย
ครับ แล้ว
บ่มาบ่มา
น้ำมันแบบ
ขึ้นบ่มา
อืม
ขึ้นบ้านให้
โอ้อันวันจันทร์นี่บ้านกับแม่เพิ่นหมานเพิ่น เพิ่นหุ่มเนื้ออยู่บักขนาดนี้ มันไปเพิ่น
โอนพ่อยเนาะ อืม
นี่กันหน่อยแห้งเสียบนี่
อืมพ่อยดียังสิบ่
อืม
อืม
มันลายลายดีเลย
ตัวนี้ไล่สิเป็นตะหลายนี่
ลายหลาย
ต้อยแล้วก็เฮ็ดแก้วฮ้อนน่ะค่อยว่านี่ก็แม่นเด้นี่
เฮ้ยเจ้าหน่อย
นี่ก็แม่น
แม่นอันนี้แต่ว่าอันนี้เนื้อมันบ่ค่อยลายนี่มันเป็นเนื้อเลย
เนื้อบ่ค่อยไล่
อืม
กรอบมันกรอบคือกันบ่ป่ะ
มันกันนั่นแหละมันจะเป็นเป็นเป็นเนื้อเนื้อลาบไปเลยเหรอ
ตัวนี้เป็นเนื้อลาบอ๋อลาบก็ได้
เอออันนี้ลายมันหลายอันนี้ลายมันหลายเลย
ตัวนี้ไล่อ่ารสสัมผัส
อืม
ของไล่ของใดมันจะลายเป็นสินเป็นสินแก้วฮ้อนโคตรเด็ดพี่น้อง
ลายหน่อย
แก้วฮ้อนโคตรเด็ดบอกเลยแบบนี้
ชอบดิบ
นี่อันนี้แค่นี้เอาซื้อบุญเสร็จมาเนาะ
อืม อืมเจเจสมมากินดิบเหรอ
เอ้ยเข้ากันเลย
มึงจะบอกไปทั่ว
มามา
บ่ อืมจุจุ เอาจัดไปสัน
นี่ยังไงโอ้ยเพิ่นเอานี่มาป่ะ
อ๋อโอ้โอ้โอ้เหยียบเหยียบเห็น <laughs>
ยุ่งเทพก็กิน
เอาเจ้าบนเถิงคักแล้ว
กินเนี่ยยุ่งเทพ
ดักแด้พี่น้อง ไทย บักเสือให้เพิ่นบ่ได้
เอาอยู่พี่คือมีเสือมีเสือ
อืมอยู่พี่ก็มีเสือ
บ่
จักบาทของจักบาท
สี่สิบห้าบาท
บ้านเฮาคือบ่มี
สักเมื่อก่อนผมบ่
เดี๋ยวอยู่ใจเย็น นั่นหนังเดียว บ่มีเสีย เป็นหยังถามหาไผว่ามา
เอา ตัวนี้แหละครับเด็ด
ไม่ทำหา
ต้องถามคุณพ่อเราเด็ดบ่เด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นานเจ้าเจ้ายก
แก้วดีบ่แก้ว
แก้วกับแก้ว
โป้ให้พร้อม
แก้วดี คันคนเฮ็ดขายเป็นตาได้ขายบ่เอาผมถามจากใจจริงได้นี่
ขายได้ขาย
เฮ็ดแต่เจ้าบ่เฮ็ดแต่เจ้าบ่
ได้ขาย ได้ขาย อืม แต่เดี๋ยวขายเอาให้เบิดถ้วยเลย มีกำลังใจได้พี่น้องคันเพิ่นว่า แก้เสียมเขาก็มีกำลังใจเดี๋ยวบ้ามีไปศึกษาเรื่องการถนอมมันไว้เรื่องการจัดเก็บให้มันได้ดนที่สุด เจอกันแน่นอนพี่น้องผมน้ำลาบสูตรบ้ามี ขอบจักรวาลวัตมีศีล
เขา
ได้กันค่ะ
ได้กัน
ต้องมีขวดขวดหน่อยน้ำ
เด่น มีมีมีคือกันค่ะ
เจ้าจะไปซื้อเนี่ยสมบัติอะไรหรอก
เอามาขายยังค่ะ
แม่ถือไว้แน่ขายข้าวหลาม
ก็มาดูเถอะมาเนี่ย
โอ้ย หาหาได้เลย โอ้ยบอกย้อนเอามายัดให้นี่อันมันหนีเรา รถก็เอามาอยู่ มาสีแดง
หงทอง
เอามาแม่ละสาวยากมาลุ่มพุ่มพวยข้างไร จะมาแย่งเด้อ
เล่นไฮโลหาเจสมได้
พยายามให้ลงมาหาเจลมได้ เจ้าหากุ้งให้เราครับเนาะ
ว้ายว่ากินซอยกันในวันนี้สิเบิด
บ่ ว่าเอาอีดีคันบ่บ่บ่เย็ดเยียกบ่ได้
ดึกเลยครับ ผู้เดียวเขาก็เสียวได้อืม
อยากกินด้วยอ่ะมันมีเทตั้งยาหัว ไปกินแล้วบ่ตัดได้เด้บัดนี้ไปฮอดนอนเลยเด้
กินแตกหนึ่งคนได้ยังไง
โอ้เนื้อส่วนเราซอยนี่พอดีนะครับเนาะว่ามีความกรุบความกรอบ
เนื้อลาบครับ ข้างในพร้อมไหมเนาะ
เอาลองเบิ่งก่อนครับมาจุก่อนมาจุก่อนก่อนเอาไปมันเป็นสีนี่หลีบ่
ของแท้ว่าติ
อืมมันแท้บ่มันแท้บ่ อืม
เนี่ยเขาจะลงไล่ว่าคนลงหัวจะกินเฮ็ดยังกินนี่นอนี่บ่
ครับ
บ่ค่อยกินเนาะ
ขายที่น้องบ้านน้องบักเอ็นว่ามันหลานเนี่ย
ครับ เออ
วัดดีเห็นบ่
อ๋อดีลูก
กูว่าแล้วอ่ะ
โอ้โห
บอกว่า
ลงกันบ่ลงกันบ่เลย
มาอยู่ไส เอา
ลงร้านกับของบอก
เออมันรอเกิน
จำ
เนี่ยบ่
จำแต่เจียวกับสร้างเปลี่ยนโอ้
เอาบ้าน
ไปเที่ยวมาอยู่
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ จวดจาดบาทคำ ขออีกจะคำ
โอ้ยไฟเผาเฮียนไหนได้บัดนี้
อืม
บ่มีแล้วครับปล่อยไปหันแล้ว
เอา
ครับลูก
เอาก็บ่มากินเนาะ
เห็น เห็นขวดก็บ่ได้อีก สวยอีกอ่ะ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ เนี่ยนู่นที่บ้าเอ็ดร่างสรรค์มาแบบ คันเทพ คันเทพ
เห็นทวงกับยายเลยมันคืออะไร
จุดิบจุดิบ ขาไล่ แก้วคันเทพ แก้วขอบคุณครับ
เมียเป็นกระเทยเนี่ย